บ่แมนเว้าหยอกกัน เว้าหยอกผู้เพิ่นอันนั้นนะเว้าหยอกผู้เพิ่นว่า สวัสดีจ้าแม่ป้าเดินทางปลอดภัย ขอบคุณมากๆค่ะแม่ เดินทางปลอดภัยจ้า น้องยศกิจอันไหนอันไหนอันไหนไม่ตอบไม่บ่เป็นตาตอบก็ต้องตอบก็ได้เด้อ ขอบคุณน้องหลายๆอันไหนบ่บ่บ่อันไหนขามไปใดก็ขามเลยค่ะเพราะว่าเขาเว้าไปแล้ว เนาะ ขอบคุณพี่รัชดาด้วยนะคะห้าสิบดวง เอาปล่อยผ่านไปเลยค่ะบ่ต้องดำเย็นบ่ต้องตอบก็ได้เพราะว่าจริงๆเรื่อง เว้าไปแล้วก็ยาวพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าจังไหนดอก แต่ทุกคนก็มีมีมีสิทธิ์ถามถ้าจะเกิดเขามองข้ามไปคอมเมนต์มองข้ามไปกับว่าเป็นอย่างเลือกอ่านเอาที่อยากอ่านนะคะคือแอนนี่แหละ เลือกอ่านเอาที่เอาที่อยากอ่าน ไม่ใช่ว่ามันไม่เห็นเด้บางทีเห็นค่ะแต่ว่าไม่อ่าน ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัย เช่นเดียวกัน ขอบคุณแม่เทวี อยากส่งดาวว่าเป็นอย่างจ้าส่งมาเป็นแต่ว่าเป็นอย่าง พี่สุจิตราขอบคุณค่ะ เขาไปเบิ้งแม่น้ำกลับมาเบิ้งแอนน้ำ พี่เสริมสวยคุณบิวตี้วันลุ่มยโสธรสวัสดีค่ะพี่ เดินทางปลอดภัย กินข้าวแลงกับหยังป๊าด หาโมงครึ่งนี่คือแบบคำแห้งพี่น้องคือจังสิทุ่มหนึ่งคือจังสิหกโมงแลง ตามให้กำลังใจ นะคะขอบพระคุณมากๆที่ ที่เข้ามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์กัน นะคะจริงๆเขา <coughs> พูดคุยกันได้นะคะ ถามข่าวสารว่าทุกสุขดิบนะคะที่มันเกี่ยวกับแอนละกัน นะคะแต่ถ้าเป็นเป็นเรื่องของคนอื่นแอนก็หนึ่งแหละแอนไม่ทราบสองก็ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่นะคะว่า คือ ก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่าเป็นยังไงนะคะ <laughs> แต่ก็เข้าใจเด้เคยแบบ เคยเคยอย่างก่อน พี่บิ๊กแล้วบอกว่าคือทุกคนก็จะเห็นวงจรชีวิตแอนอยู่แค่นี้ก็จะเห็นคน คนอยู่รอบข้างแอนแค่นี้ถ้าเกิดใครคนนึงไม่อยู่ก็จะถามหาซึ่งมันก็มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะเป็นเรื่องปกติ แต่ถามว่ามันแปลกบ่มัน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 กับบ่แปลกค่ะแต่ว่าบางที่มันกับ เอ่อหนูว่าหนูว่ามันมันอาจจะขึ้นกับ คือคือบางทีมันมีหลากหลายคำถามที่เราสามารถถามกันกันมาได้กว่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะโดยที่ไม่ใช่ว่า จะเราจะวนเวียนอยู่แต่คำถามเดิมหรือได้เห็นแต่สิ่งเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณยายกำลังลดผักความสุขของเราช่วงนี้แล้วก็ไลฟ์สด ถ้าเป็นคนบอกเก่ง ขอบคุณค่ะ จริงๆชีวิตแอนอาจจะบ่ได้นำเสนอในในมุมที่แบบว่าอาจแปลกใหม่สิล่ะ ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดอีหยังค่ะ ก็มีแต่ ทำงานแล้วก็นอนแล้วก็ตื่น ขึ้นมากินข้าว ก็ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรมีแต่ทำงาน